กฎแห่งความสำเร็จเนี่ยนะครับ มีตั้ง ห้าสิบ ข้อแน่โอ้โห แต่ถ้าจะให้มานั่งไล่ทีละข้อเนี่ย ผมว่าน่าจะหลับกันก่อนแน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นในการนำเสนอครั้งนี้ เราจะลองจัดกลุ่มมันใหม่ดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันชัดขึ้น แล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นด้วยครับ พอเห็น list ยาวๆ แบบนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยเราได้ย่อยกฎทั้งหมดนี้ออกมาเป็นแค่ สาม แกนหลักเท่านั้นเอง ซึ่งมันเข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็จะช่วยให้เราเข้าถึงหัวใจจริง ๆ ของความสำเร็จที่ซ่อนอยู่ได้ครับ และนี่ก็คือแผนที่สู่ความสำเร็จของเราครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังจะผ่านด่าน สาม ด่านหลักๆ ด้วยกันนะครับ ด่านแรกคือ เกมภายในใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องของตัวเองล้วนๆเลย ด่านที่ สอง คือ เกมกับผู้คน อันนี้จะเกี่ยวกับคนรอบข้าง และด่านสุดท้ายก็คือ เกมกลยุทธ์ที่จะพาเราไปให้ถึงเป้าหมาย เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากข้างในตัวเรานี่แหละ เสาหลักแรกที่เราจะคุยกันก็คือเกมภายในใจ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปเอาชนะโลกภายนอกได้เนี่ย เราต้องเข้าใจแล้วก็จัดการโลกภายในของเราให้ได้ซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติ ความเชื่อ หรือการรู้จักตัวเองครับ หัวใจของเกมภายในใจเนี่ยก็มีอยู่ สี่ เรื่องหลักๆเนี่ยแหละครับ คือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ความมั่นใจที่มันต่างจากอีโก้ การรับมือกับความกลัว แล้วก็การสร้างสมดุลให้จิตใจ ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนเครื่องมือที่เราต้องมีติดตัวไว้เลย เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งจากข้างใน เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกฎที่สะท้อนแนวคิดพวกนี้กันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นอีกต่อไป มันจะดีแค่ไหน นี่แหละครับคือพลังของกฎข้อที่ สี่ ที่บอกให้เรายอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือลบ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกเสแสร้ง เราจะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของเราออกมาได้เต็มที่เลย แต่ว่าการยอมรับตัวเองก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้มันกลายเป็นอีโก้ไป ซึ่งนี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากที่กฎข้อ สามสิบห้า ชี้ให้เราเห็น ฝั่งซ้ายคืออีโก้ที่แบบหลงตัวเองเกินจริง คิดว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง ส่วนฝั่งขวาคือความเชื่อมั่นที่มาจากความเข้าใจในศักยภาพของตัวเองจริง ๆ ครับ เวลาเรารู้สึกกลัว ส่วนใหญ่เราก็จะหยุดใช่ไหมครับ แต่กฎข้อที่ สามสิบแปด กลับบอกให้เรามองความกลัวเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยไม่ใช่ป้ายที่เขียนว่าหยุดนะครับ มันกำลังบอกให้เราระวังก็จริง แต่มันก็กระตุ้นให้เราเรียนรู้ แล้วก็หาทางไปต่อให้ได้ แบบที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย เอาล่ะครับ พอเราจัดการโลกภายในของเราได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกมาสู่โลกภายนอก ซึ่งก็คือเสาหลักที่สองของเรา เกมกับผู้คน เพราะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราเดินอยู่คนเดียวครับ ในสนามของผู้คนเนี่ยมันมีกติกาสำคัญอยู่สี่อย่างครับ คือการสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ การเลือกคบคนที่ใช่แล้วก็ระวังคนที่ผิด ศิลปะในการสื่อสาร และการเข้าใจแรงจูงใจของคนอื่น นี่คือทักษะทางสังคมที่จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จเลยล่ะครับ กฎข้อที่ สิบเอ็ด นี้พูดไว้เจ็บแต่จริงมากๆเลยครับว่า ถ้ารักษาคำพูดไม่ได้ ก็อย่าลงมาเล่นเกมนี้เลยดีกว่า เพราะว่าชื่อเสียงและความซื่อสัตย์คือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ เราอาจจะโกงได้ครั้งเดียวนะครับ แต่นั้นก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในวงการธุรกิจของเราไปเลยก็ได้ สไลด์นี้สรุปกลยุทธ์การคบคนได้ดีมากเลยครับ ลองดูที่ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่าการช่วยเหลือแล้วก็การให้อภัยเนี่ยคือการสร้างพันธมิตรที่ดี แต่ในขณะเดียวกัน ฝั่งขวาก็เตือนให้เราระวังคนที่เป็นพิษ ซึ่งศิลปะมันก็คือการแยกแยะให้ออกนี่แหละครับว่าใครเป็นใคร เคยเจอคนที่คอยแต่จะขุดหลุมให้เราไหมครับ กฎข้อที่ ยี่สิบหก บอกว่าอย่ากระโดดลงไปเล่นในหลุมกับเขานะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือตั้งหน้าตั้งตาสร้างตึกของเราให้มันสูงขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วคนที่ขุดหลุมน่ะก็จะติดอยู่ในหลุมของตัวเองนั่นแหละครับ โอ้โห อันนี้เป็นกับดักที่หลายคนพลาดเลยครับ กฎข้อที่ ยี่สิบสาม เตือนสติเราให้แยกเพื่อนแท้ออกจากเพื่อนร่วมธุรกิจให้ขาดเลย เพราะการเอาความเกรงใจแบบเพื่อนมาใช้ในการทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด แล้วก็สร้างความเสียหายได้ในที่สุดครับ และแล้วเราก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ เสาหลักที่ สาม เกมกลยุทธ์ หลังจากที่เราจัดการตัวเองได้แล้ว จัดการคนรอบข้างได้แล้ว ตอนนี้แหละครับ คือเรื่องของการลงมือทำ การวางแผนและการตัดสินใจเพื่อเดินเกมในโลกแห่งความเป็นจริง การคิดเชิงกลยุทธ์มันเหมือนกับการเดินทางไกลเลยครับ เริ่มจากการกล้าตัดสินใจที่จะออกเดินทาง จากนั้นก็ต้องวางแผนเส้นทาง แล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับอุปสรรค ต้องมีวิสัยทัศน์ มองไปให้ไกลถึงจุดหมาย แล้วที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนเส้นทาง หรือถอยออกมาเพื่อไปต่อครับ ความคิดที่ดีที่สุดในโลกก็ไม่มีค่าอะไรเลยครับ ถ้ามันยังอยู่แค่ในหัวของเรา นี่คือสิ่งที่กฎข้อที่ สอง บอกเราอย่างทรงพลังเลยครับ การวางแผนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องกระโจนลงไปในสนามเท่านั้นแหละครับ ถึงจะรู้ว่าเราทำได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าแผน A ของเราจะดีแค่ไหนก็ตาม โลกแห่งความจริงมักจะมีอุปสรรคที่ไม่คาดฝันรออยู่เสมอ กฎข้อที่ สิบเลยย้ำว่า แผน B ไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลย การคิดเผื่อไว้ล่วงหน้านี่แหละ คือสิ่งที่แยกมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่น เราอยากเป็นพลุที่สว่างวาบเดียวแล้วก็หายไป หรืออยากเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตอย่างยั่งยืนล่ะครับ นี่คือคำถามจากกฎข้อที่ สาม ความโด่งดังอาจจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะ แต่ความเป็นเลิศที่เกิดจากคุณภาพที่สม่ำเสมอต่างหาก ที่จะทำให้เราหยั่งรากลึก แล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้ในระยะยาว บางครั้งองค์กรก็เหมือนกระถางต้นไม้ครับ เมื่อเราเติบโตจนรากมันแน่นเต็มกระถางแล้วเนี่ย การที่อยู่ที่เดิมต่อก็มีแต่จะหันให้เราแคกแรน กฎข้อที่ สามสิบสาม บอกเราว่า แม้มันจะน่ากลัวนะ แต่การกล้าย้ายตัวเองไปลงดินในที่ที่ใหญ่กว่า คือหนทางเดียวที่จะทำให้เราเติบโตต่อไปได้ครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปเลยก็คือ ความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากกฎข้อใดข้อหนึ่ง แต่มาจากการผสมผสาน แล้วก็สร้างสมดุลของการเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมทั้ง สาม ด้านนี้ ที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวครับ และสุดท้าย กฎข้อที่ ห้าสิบ ซึ่งเป็นเหมือนกาวที่เชื่อมทั้ง สาม เสาหลักนี้เข้าด้วยกันเลย มันคือหัวใจของทุกสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด นั่นก็คือ พลังของความสม่ำเสมอครับ ไม่ต้องทำร้อยอย่างครับ ทำแค่สิ่งเดียวเท่านั้น แต่ต้องทำให้ดี และทำอย่างสม่ำเสมอ การเป็นเจ้าแห่งสิ่งสิ่งเดียวคือสิ่งที่สร้างชื่อเสียงและความไว้วางใจที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้เลยครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ว่าจากบทเรียนทั้งหมดนี้ อะไรคือสิ่งเดียวที่แต่ละคนจะเลือกมาทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบของตัวเอง